จะแก้ปัญหาแลนด์สไลด์ได้ข้อที่1ต้องทำให้ประชาชนเชื่อเห็นพร้อมกันได้ว่าการกาก้าวไกลคะแนนไม่ทิ้งน้ำการกาก้าวไกลคะแนนไม่ทิ้งน้ำเผลอๆบางเขตการกาเพื่อไทยต่างหากคะแนนทิ้งน้ำ ผมไม่รู้คุณจะทำไงคุณไปหาวิธีกันมาแล้วกัน เพราะถ้าตราบใดก็ตามประชาชนยังเชื่อว่ากาก้าวไกลทิ้งน้ำเขาก็ไปกาเพื่อไทยสิครับในเขตเลือกตั้งถูกไหมทีนี้เนี่ยเราก็ข้อมูลวิทยาศาสตร์มาดูสิครับเขตเลือกตั้งในกรุงเทพ33เขตเลย ผมว่ากาก้าวไกลไม่ทิ้งน้ำนะ ปริมณฑล ผมก็ว่ากาก้าวไกลไม่ทิ้งน้ำนะ เขตหนึ่งทั่วประเทศ
เขตเมือง
เขตเมืองโพลของฝ่ายความมั่นคงสันติบาลมีโอกาสไปได้พูดคุยกับเขาเนี่ยเขาก็บอกว่าเขตหนึ่ง ทั่วประเทศในหลากหลายจังหวัดก้าวไกลมาอย่างนี้ก็เหมือนกันก็กาก้าวไกลก็ไม่ทิ้งน้ำเหมือนกันถ้าพรรคก้าวไกลเขาสามารถรณรงค์เรื่องนี้ได้ว่าจริงๆเนี่ยต้องกาเขานะถ้ากาเขาแล้วมันไม่ทิ้งน้ำหรอก เขาก็จะได้ในเขตเพิ่มขึ้น
ครับต้องทำให้คนเชื่อก่อน
ถูกต้องครับเพราะโดยธรรมชาติเวลาหย่อนบัตรเนี่ย มันใช้ความเชื่อตัดสินใจนะ ใช้ความเชื่อตัดสินใจเว้นแต่มีกลุ่มหนึ่งเป็นแฟนพันธุ์แท้ของคุณน่ะไม่ว่ายังไงก็กาหมดแต่ที่เหลือเนี่ยมันเป็นสวิงโหวตเขาก็จะตัดสินใจเอ๊ะเพื่อไทยหรือก้าวไกลหรือไทยสร้างไทยหรือพรรคไหนดีนะครับดังนั้นต้องรณรงค์ให้เห็นว่ากาก้าวไกลแล้วคะแนนมันไม่ได้ตกน้ำจริงๆนะครับอันนี้ส่วนที่หนึ่ง
แต่ถ้าพูดแค่ว่ากาก้าวไกลแล้วคะแนนไม่ตกน้ำมันก็ไม่พอที่คนจะตัดสินใจเลือกก้าวไกลจะต้อง ทำแสดงท่าทีของตัวเองในสนามการแข่งขันก่อนเลือกตั้งนี้ยังไงในขณะที่พรรคอื่นก็อาจารย์คงเห็นตัวเลขนะครับค่าแรงขั้นต่ำแข่งกันบ้าง
ต้อง ถูกต้อง ครับ ครับ
แข่งบัตรสวัสดิการบ้างหรือถ้าผู้มีอำนาจรัฐก็แข่งอนุมัติงบประมาณในช่วงท้ายแบบนี้บ้างเนี่ยและก้าวไกลจะฉีกตัวเองออกมายังไงก็ในเมื่อคนก็ยังสนใจปัญหาเศรษฐกิจปากท้องอยู่
ครับอันนี้ก็จะเป็นปัญหาที่2ปัญหาที่1เนี่ยไปทำให้คนเข้าใจเห็นตรงกันให้ได้ว่ากาก้าวไกลไม่ทิ้งน้ำแต่ปัญหาที่2เนี่ยผมมองอีกด้านหนึ่งไปเลยนะครับเหมือนที่คุณวราวิทย์ตั้งคำถามเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่า ต้องทำอย่างไรให้คนเชื่อคิดฝัน นะครับว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยเป็นตัวแทนของการสร้างความฝันความหวังแบบใหม่ๆในสังคมการเมืองไทย นะครับไม่ใช่ไปปะปนอยู่กับการเมืองแบบเดิมๆที่เขากำลังเล่นกันอยู่ เพราะพรรคก้าวไกลตั้งแต่อนาคตใหม่เราก็ตั้งใจแบบนี้คือถ้าคุณไปเล่นในสนามของพรรคดั้งเดิมทั้งหมดเนี่ยเล่นยังไงก็แพ้ครับสู้ยังไงก็แพ้แบบเดิมคืออะไรแย่งตัวสส แบบเดิมคืออะไรหาหัวคะแนนเครือข่าย
บ้านใหญ่
บ้านใหญ่แบบเดิมคืออะไรทรัพยากรไม่อั้นกระสุนแน่นเปรี้ยอย่างเนี้ยไอ้เล่นแบบเนี้ยก้าวไกลสู้ไม่ได้หรอกดังนั้นคุณก็ต้องมาเล่นสนามแบบใหม่เล่นสนามแบบใหม่เนี่ยคุณต้องวาดภาพความฝันความหวังของประเทศไทยนะครับให้คนจำนวนมากเห็นให้ได้ว่าณวันนี้ต้องกาก้าวไกลต้องสนับสนุนพรรคแบบก้าวไกลประเทศไทยขาดพรรคแบบนี้ไม่ได้สภาไทยครั้งหน้าขาดพรรคแบบนี้ไม่ได้ ถ้าเป็นแบบนี้คนก็จะฉุกคิดว่าไม่รู้แล้วทิ้งน้ำไม่ทิ้งน้ำไม่สนต้องกาก้าวไกลหมดเพื่อเป็นการแสดงพลังว่านี่คือตัวแทนของพลังชุดใหม่ของประเทศไทยสมมุติว่ามี25%สมมุตินะ1ใน4ของประเทศเนี่ยโอ้โหนี่แสดงให้เห็นนะครับว่าโดนกระทำย่ำยีมา 5-6 ปีนี้เนี่ยยังมี ตัวแทนกลุ่มนี้นะครับอยู่ 25% ของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ1ใน4ของประเทศอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ผมเคยโพสต์ไว้ว่ามันต้องทำ2ด้านนะครับด้านหนึ่งไปแกะให้ออกว่าเขตเนี้ยกาไปเถอะไม่ทิ้งน้ำอีกอันหนึ่งคือสำหรับคนที่ไม่ได้คิดอ่านแล้วว่าทิ้งน้ำไม่ทิ้งน้ำอ่ะฉันต้องเลือกเพื่อเป็นตัวแทนของความหวังความฝัน
แต่ทุกวันนี้ ทำได้อย่างที่อาจารย์คาดหวังแล้วหรือยัง
ก็
พออาจารย์ได้กลับเข้าไปในพรรคเข้าไปใกล้ชิดเป็นผู้ช่วยหาเสียงเนี่ย
ครับ ครับ
มันยังต้องแต่งต้องเติมอะไรในแง่ของนโยบายการหาเสียงอาจารย์
ครับก็ผมเองเนี่ยในฐานะผู้ช่วยหาเสียงนะครับก็เวลาไปปราศัยตามที่ต่างๆก็จะพยายามพูดประเด็นนี้ให้มากยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเย็นนี้เนี่ยเดี๋ยวมีจะหลังจากจบรายการผมจะไปปราศัยกับคุณพิธาที่ปทุมธานีผมก็คงจะพูดเรื่องเหล่านี้แหละโดยเฉพาะห้วงเวลาเนี่ยที่กำลังมารุมมาตุ้มกันเดี๋ยวอีกไม่กี่วันจะยุบสภากำลังมารุมมาตุ้มกันอยู่เนี่ย เราต้องขีดเส้นแบ่งความแตกต่างให้ชัดเจนให้ได้เส้นแบ่งณเวลานี้ที่กำลังขีดอยู่คืออะไรครับคือประยุทธ์กับไม่ประยุทธ์ นะครับจะสังเกตได้ว่าพรรครวมไทยสร้างชาติที่นำโดยคุณประยุทธ์กับพรรคเพื่อไทยนะครับ เขาตั้งคำถามเหมือนกันนะเพียงแต่เขาอยู่กันคนละข้าง ฝั่งนี้ก็บอกว่าถ้าบ้านเมืองนี้8 ปีที่ผ่านมายังแก้ปัญหาไม่จบต้องให้คุณประยุทธ์มาทำต่อ ถ้าบ้านเมืองนี้จะป้องกันไม่ให้คุณทักษิณกลับบ้าน
ต้องประยุทธ์
ต้องประยุทธ์ถ้า กังวลว่าจะมีกลุ่มนั้นกลุ่มนี้มาแตะต้องสถาบันพระมหากษัตริย์ไหมก็ต้องประยุทธ์ใช่ไหมนี่คือกลุ่มหนึ่งครับอีกกลุ่มหนึ่งคืออะไรคือทางที่มีพรรคเพื่อไทยบอกว่าถ้าไม่เอาแล้วกับพลเอกประยุทธ์ก็ต้องเพื่อไทยอย่างเดียวเท่านั้น นะครับดังนั้นชุดคำถามมันเหมือนกัน ผมก็เลยกำลังจะชวนคิดว่าเราออกจากคำถามแบบนี้ไหมล่ะ ตกลงแล้วการเลือกตั้งปี66จะมาคุยกันเรื่องนี้เหรอ ครั้งที่แล้วเคยคุยกันไปก็เข้าใจได้ว่า62 เนี่ยมัน
ก็เหมือนกับเอาหรือไม่เอาทักษิณ
ครับ
ตอนนี้เอาหรือไม่เอาประยุทธ์
ครับมันก็มันแล้วขายคนละมุมไงตอนปี62เนี่ยมันเข้าใจได้เพราะมันเป็นช่วงสืบทอดอำนาจก็รวมพลังกันต้านการสืบทอดอำนาจแต่รอบเนี้ยมันกำลังค่อยๆปรับเพราะว่าทหารที่สืบทอดอำนาจยังล้างคราบใครตัวเองมาลงหาเสียงเลยคือมันกำลังจะเริ่มกลับไปเป็นประชาธิปไตยแบบปกติมากยิ่งขึ้นแม้จะยังไม่เต็มร้อยเนี่ยกำลังเข้าไปดังนั้นเปลี่ยนชุดวิธีคิดไหมแทนที่จะประยุทธ์ไม่ประยุทธ์ผมว่ามาพูดกันดีกว่าว่าประเทศไทยจะเอาอย่างไรคุณจะเอาประชาธิปไตยแบบไหนประชาธิปไตยแบบที่แย่งตัวซื้อสสกันไปกันมาทุกพรรคหรือประชาธิปไตยที่รวบรวมคนที่เห็นอุดมการณ์อุดมความคิดด้วยกันในการเปลี่ยนแปลงประเทศประชาธิปไตยแบบไหนที่เมื่อวานนี้ยังอยู่อีกพรรคหนึ่ง แต่วันนี้ย้ายมาอีกข้างหนึ่งแล้ว เพียงเพราะว่าเขามีคะแนนเขามีสสในมือ เพียงเพราะว่าในพื้นที่ทำโพลแล้วเขาจะชนะ ต้องกลับมารวมๆกันไว้ไม่งั้นเดี๋ยวแลนด์สไลด์ไม่สำเร็จจะเอาประชาธิปไตยแบบนี้ใช่ไหมหรือจะเอาประชาธิปไตยแบบที่รวบรวมคนหน้าใหม่ คนที่มีอุดมการณ์ความคิดความฝันนะครับแล้วก็ทำการเมืองแบบใหม่ๆเนี่ยผมคิดว่าต้องเปลี่ยนโจทย์ เพราะถ้าไม่เปลี่ยนโจทย์นะครับกากบาทครั้งนี้ก็จะไปตกอยู่ในเกมเนี่ย ประยุทธ์ไม่ประยุทธ์นะครับและซึ่งถ้าเป็นเกมเนี่ยผมเชื่อว่าก้าวไกลจะแกะยาก
จะเข้าไปสอดแทรกไม่ได้เลยเดี๋ยวขอพัก